สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเซ้งออกง่ายได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถเก๋งยอดนิยมคุณบีมาฝากกับพี่บีคันนี้เลยนี่ Honda City นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัว S แล้วเรียบร้อยคุณบีได้เป็น City นะสวยๆเลยคันนี้รถปี 14 ไม่เส้น6ตอนนั้นเองนะคะ และให้ส่วนลดโดย20,000 บาทจากคลิปนี้ไปเลยนี่สวยๆเลยคันนี้นะคะ และคันนี้มีโหมดประหยัดพลังงานมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าในการขับขี่นะ คันนี้มีโหมดประหยัดพลังงานเป็นปุ่ม Eco มาให้คุณพี่แล้วนะคะ ราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่278,000 บาท พี่ๆส่วนลด20,000 บาทคันนี้จะจัดไปในราคาแค่258,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะสามารถข้อรายละเอียดรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ที่โทร 063-506-4777 นะคะ หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืมตัว at ด้านหน้ากันด้วยป้ายดังเรียนผ่าดู body และภายในกันบ้างดีว่านี่นะพี่นะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีราวมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะคะ body ก็จะได้เป็นสีดำบางเดิมโรงงาน และคันนี้นะคะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone ให้แล้วคุณพี่ body ก็คือสวยเสมอรอบคันสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นภายในสี two-tone นะ เป็นภายในสี two-tone แบบนี้เลยสวยๆนะคะคุมโทนก็ข้างหน้าเนี่ยคอนโซลด้านหน้าจะเป็นโทนแบบว่าสีดำนี่พวงมาลัยนะพี่นะได้เป็นพวงมาลัยเดิมของ Honda มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้นะนี่เครื่องเล่นจะได้เป็นเครื่องเล่นเดิมๆรับสายได้ FM AM CD AUX CD ให้แล้วคุณพี่นี่ช่องใส่ CD ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้เลย ไม่มีแบบว่ารอยขีดข่วนนะเดิมๆแบบนี้เลยแอร์กาปรับได้ถึง4ระดับนะคะคันนี้สวยๆเลย และมีที่วางแก้วให้แล้วถึง2แก้วนะคะ ตรงนี้จะคุมโทนสีดำนี่พี่นี่ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับขี่สะดวกสบาย ปุ่มประหยัดพลังงาน Eco จะอยู่ด้านขวามือนะคุณพี่นะแล้วก็คันนี้นะคะ เป็นไฟฟ้าให้แล้วรอบคัน สวยมากๆ ด้านบนไม่มีครับยันครับอัคราใดๆพี่เลยนะเดิมๆเลยถึงมีกระจกให้ด้วยนะคะ สวยมากสำหรับสาวๆหรือว่า วัยรุ่นวัยทำงานคุณพี่คันนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะสวยมากสำหรับซิตี้ปี 14คันนี้เบาะจะได้เป็นเบาะนั่งสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และให้ดูในส่วนของซีซอกนี่นะคะพี่นะซีซอกนะไม่มีการซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ค่อยไม่ขยับแมนอาร์ตด้านบนปั๊มเดิมๆมาจากโรงงานแล้วรับประกันโครงสร้างตัวรถเลยว่ารถทุกคันนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอแมวจมน้ำแน่นอน 100%นะคะคุณพี่นะราคาหน้าป้ายกันอีกครั้งนี่นะคะ Honda City 1.5 ได้เป็นตัว S นะคะคันนี้นะพี่นะ ได้เป็นรถปี 14 ไม่ใช้งานอยู่ที่ 163,000 กิโลนะ คันนี้ราคาหน้าป้าย278,000 บาท น้องเซ็นให้ส่วนลดไปเลยคลิปนี้ 20,000 บาทนะพี่นะ เอาไปในราคาแค่258,000 บาทเท่านั้นได้ขับ City ปี 14 นะคะ ไม่ราคาเนี่ยคือไม่ก็อยู่ประมาณ160,000แล้วก็คันนี้ได้เป็นรถปี 14ถือว่าไม่ได้แบบว่าหมากจนเกินไปคืออยู่ในเกณฑ์นะ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาอยู่แค่200,000กลางกลางคุณวีถือว่าได้ไปก็คือคุ้มเลยนะพี่นะ ถ้าคันนี้จบสดไม่บวกแวตเพิ่ม 7%นะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆสนใจจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็ม คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่นะ เอกสารชัดเจน เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปได้เลย 5,000 กว่าบาท คุณพี่ได้ขับซิตี้ปี 14ถือว่าคุ้มนะคันนี้นะ เดี๋ยวเน้นพาดูด้านหลังกันบ้างดีว่าสวยมากคุณพี่นะคันนี้นะคะ ภายในสี two-tone แต่ว่าบอดี้จะได้เป็นสีดำสวยๆกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก็คันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยเสมอรอบคันที่สำคัญนะรถนะไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะ บอกเลยว่าได้ไปก็คือคุ้มมากๆนะสปอยเลอร์นี่สปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยกระยะให้2จุด และก็คันนี้นะคะ มีเสาอากาศขีบฉลาม ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย มีพื้นที่การเก็บสัมภาระกว้างๆด้วย พี่เล่ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยให้ดูด้านในกันนิดนึงนี่ พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่ากว้างมากเลยนะพี่นะมีท่าทายเป็นของซิตี้เดิมๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะซีนสอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตนี้ไม่แกะไม่ค่อยสวยๆบิเลซี่สวยเสมอรอบคันกันไปเลย มาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างมา คันนี้นะคะ ได้ไปก็ถือว่าคุ้มเลย ได้เป็นรถซิตี้ปี 14 มาหน่อยนะ เปิดได้เลยห้องเครื่องนี่นะคะ เครื่องแห้งๆเดิมๆผีไม่มีคราบไม่มีเยิมนะคะ ได้เป็นเครื่อง 1.5 ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนี่คันเดิมพี่แหละซีลซอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่นะหัวน็อตไม่แกะไม่ค่อยฝ้ากระโปรงเดิมโรงงาน ซึ่งก็มีสติกเกอร์หมอก็ให้อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้Honda City 1.5S คันนี้ราคาหน้าป้ายอยู่ที่278,000 บาท คลิปนี้ให้ส่วนลด 20,000 บาทคุณบี เอาไปในราคาแค่258,000 บาทเท่านั้น สนใจจบสดไม่บวกแวตเพิ่ม 7%นะพี่นะ มีบริการจัดส่งนะคะ ไม่ว่าอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ในประเทศไทยนี้นะคะ พี่สามารถติดต่อพวกเราทีมงานกวงเซ้งได้เลยนะพี่นะ มีบริการส่งให้นะคะ โทร 0635064777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืมตัวแอดนะนะคะ ยังไง EP นี้น้องเซนจะขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆนะคะ ที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวางเซ้งของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ